ต่อไปเชิญท่านศาสตราจารย์โกวิท พวงงามครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายการเสนอรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนหรือไอลอ นะครับเพราะผมถือว่า เป็นความสำคัญและก็เป็นครั้งแรกที่ ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ และก็ถือเป็นความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ขอ ชมเชยไว้ ณ ที่นี้ด้วย นอกจากนี้แล้วผมคิดว่าวันนี้เราพูดกันใน สองสามเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่ ต่างก็ร่วมเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และก็มีจุดหมายเดียวกันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นทางออกของประเทศร่วมกัน ท่านประธานสภาครับ ก่อนที่ผมจะให้ความเห็นและก็ ตัดสินใจว่าจะรับฉบับของประชาชนที่ผมพูดอยู่นี้อย่างไรนั้น ผมอยากจะขอความกระจ่างและก็ จะมีคำถามต่อ ผู้ที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่ได้มาเสนอ ต่อสภาสักสองสามประเด็น ในประเด็นแรกเนี่ยจริงๆผมเห็นด้วยหลายประการที่ฉบับประชาชนเนี่ย ได้ ทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ <coughs> โดยเฉพาะการพูดถึง รูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ให้ ประชาชนใน เขตการปกครองรูปแบบพิเศษเนี่ยจะต้องเลือกผู้บริหารท้องถิ่นโดยตรง ที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการแก้ไขในมาตรา สองร้อยห้าสิบสอง วรรคสอง อันนี้เห็นด้วยและก็ตรงกับนโยบายพรรคที่ผมสังกัดอยู่ว่า เราจำเป็นต้องการกระจายอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มรูปแบบ นั่นคือความชัดเจน และหลายเรื่องด้วยกันที่ทางภาคประชาชนได้เสนอมา ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิก ให้สวเลือกนายกรัฐมนตรี และปฏิรูประบบที่มาของสวเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามคำถามที่อยากถามในส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อเสนอไว้ในหลักการ บางประเด็น โดยเฉพาะที่เขียนไว้ในหลักการ ที่จะแก้ไขเรื่องของการยกเลิกหมวดที่ สิบหก ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศในมาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองร้อย หกสิบเอ็ด ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่า ไปสัมพันธ์กับเหตุผลที่ท่านเขียนไว้ในหน้าที่สอง วงเล็บสามที่ว่า ไม่ต้องมีแผนปฏิรูปประเทศและยกเลิกการปฏิรูปประเทศ สิ่งเหล่านี้ก็อยากถามนะครับว่าจริงๆผมเห็นด้วยว่าท่านอาจจะอ้างเหตุผลในเรื่องของ แผนปฏิรูปนั้นมาจากผลผลิตของคสช.แต่อย่างไรก็ตามผมยังเห็นความจำเป็นของการปฏิรูปประเทศ แต่โดยวิธีอื่นวิธีใดก็ได้ หรืออาจจะเป็นวิธีที่ต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญใหม่หรืออย่างไร อย่างไรก็ตามที่ผม พูดอย่างนี้เพราะว่า ผมมองว่าประเทศของเรายังมีปัญหามาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา เรื่องของความยากจนความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรม หรือความ ไม่ยุติธรรมในหลายเรื่อง สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมที่เราต้องการปฏิรูปประเทศ เพราะฉะนั้น ทั้งหลักการแล้วก็เขียนไว้ในเหตุผลประกอบนั้นก็อยากจะถามเหมือนกันว่า มีความจำเป็น ต้องปฏิรูปประเทศหรือไม่อย่างไรอันนี้คือขอคำอธิบาย ในประการต่อมา เรื่องของสสรที่ท่านจะตั้งจริงๆผมเห็นด้วยนะครับว่าการตั้งสสรเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ไปดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญ ให้ เป็นไปที่ตามความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ว่าใน ข้อสิบที่ท่านเขียนไว้ในเหตุผล ซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สมาชิกหลายท่านได้สอบถาม ผมก็จะถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่ออยากได้คำตอบในการประกอบการตัดสินใจนั่นก็คือว่าการใช้สภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้ง และใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้งนั้น ผมกังวลว่าในส่วนที่การใช้เขตประเทศ แล้วก็ประชาชนหนึ่งคนเลือกสสรได้เพียงหนึ่งคน หรือหนึ่งกลุ่ม เพราะฉะนั้นประชาชนที่ ต้องการจะเป็นสสรนั้นจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือส่วนที่เป็นบุคคลและส่วนที่เป็นกลุ่มประชาชน ไม่แน่ใจว่าจะมีความเหลื่อมล้ำและความแตกต่างกันหรือไม่ในการคัดเลือกเพราะว่าพื้นที่ทั้งประเทศนั้นกว้างขวางและก็ มี การควบคุมที่ยากอยู่พอสมควร แต่ผมอยากจะเรียนว่านี่คือสิ่งที่อยากได้คำตอบเหมือนกันว่าจะเป็นทางให้เกิดความยุติธรรม หรือมีความเสมอภาคกันในการเลือกตั้งได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม ในหลักการทั้ง สิบเอ็ด ข้อเพื่อนสมาชิกก็ได้ อภิปรายพูดไปแล้วผมอยากจะถามอีกเหมือนกันว่าการเขียนในหลักการไว้ทั้ง สิบเอ็ด ข้อนั้น มันจะเป็นประเด็นให้ขาดความเป็นอิสระของสสรที่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือไม่ เพราะว่าทั้ง สิบเอ็ด ข้อมันเป็นการกำหนดทางเดินให้สสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เราเห็นด้วยว่าบางเรื่องต้องการแก้ไข ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ แต่อย่างไรก็ตามการกำหนดรูปแบบไว้ในหลักการอย่างนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะต้องให้ท่านตอบว่าจะเป็นอิสระ จาก ถ้าเขาทำนอกเหนือจาก สิบเอ็ด ข้อ ท่านจะยอมหรือไม่อย่างไร นี่คือสิ่งที่อยากจะได้คำตอบจาก ท่านผู้เสนอครับก็ขอความชัดเจนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวฟัง